โรเบิร์ต บัคแมน ได้เสนอแนวทางการแจ้งข่าวร้าย สไปซ์ ไว้ หก ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมความพร้อม ขั้นตอนที่ สอง ประเมินว่าผู้ป่วยทราบการเจ็บป่วยของตนเองมากน้อยเพียงใด ขั้นตอนที่ สาม ประเมินว่าผู้ป่วยต้องการทราบข้อมูลอะไรบ้าง มากน้อยเพียงใด ขั้นตอนที่ สี่ การให้ข้อมูลแก่ผู้ป่วย ขั้นตอนที่ ห้า การตอบสนองต่อความรู้สึกของผู้ป่วยอย่างเห็นอกเห็นใจ และขั้นตอนที่ หก สรุปและวางแผน
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณจำลอง
ค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อืมก็เรื่อยๆค่ะสบายขึ้นค่ะ
อาการสบายขึ้น
ค่ะ
นะครับ ยังมีอาการไข้หรืออาการปวดหัวอีกไหมครับ
ไม่มีไข้ไม่ปวดหัวมีอาการมึนๆหน่อยอะค่ะ
ครับ วันนี้หมอขออนุญาตคุยกับคุณจำลองเรื่องส่วนตัวหน่อยนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณจำลองอยากให้คนสนิทหรือใครมารับฟังในจุดนี้ไหมครับ
อืมไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณจำลองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายใจค่ะ
ยังรู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายใจ
ค่ะ
ไม่ทราบพอจะบอกหมอได้ไหมครับว่าไม่สบายใจเรื่องอะไร
อืมก็ไม่สบายใจเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยค่ะ
อืม เพราะว่าตอนนี้ก็นอนโรงพยาบาลมาเกือบเดือนแล้ว
ค่ะ
อืม ยังกังวลเรื่องอะไรไหมครับ
ก็กังวลเรื่องลูกที่บ้านค่ะ
อืม แล้ว แล้วสามีกับลูกมาเยี่ยมบ้างไหมครับ
มาค่ะ
อืม แล้วตอนนี้พอจะทราบไหมครับว่าตอนนี้ที่นอนโรงพยาบาลมาเกือบเดือนเนี่ย ตอนนี้มีอาการเป็น เป็นโรคอะไรแล้วมีอาการยังไงบ้าง
อืมเอ่อคุณหมอเคยบอกว่าเอ่อเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
ใช่ครับ เป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ทราบไหมครับจาก จากอะไร
เอ่อการติดเชื้อราใช่เปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นจากการติดเชื้อรา ซึ่งคนปกติเนี่ยจะไม่มีการติดเชื้อราเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าที่คุณจำลองเนี่ยมีการติดเชื้อราจากที่ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบอาจจะเพราะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะครับ
อืม ค่ะ
หมอคราวที่แล้วหมอก็เลยขออนุญาตที่จะต้องเจาะเลือดไปตรวจ จำได้ไหมครับว่าหมอขออนุญาตเจาะเลือดไปตรวจเรื่องอะไร
ค่ะ ตรวจเชื้อเอดส์ใช่เปล่าคะ
ใช่ครับ เพราะว่าหมอจะต้องตรวจดูว่าภูมิคุ้มกันเป็นยังไงบ้าง
อืมค่ะ
นะครับ จะได้วางแผนการรักษาได้อย่างถูกต้อง
ค่ะค่ะ
นะครับไม่ทราบว่ารู้จักเรื่องตัวเรื่องโรคเอดส์ไหมครับ
อืมยังค่ะยัง
ยังไม่รู้จัก
ค่ะ
นะครับ เคยได้ยินอะไรมาก่อนเกี่ยวกับเชื้อเอดส์บ้างไหมครับ
เคยบ้างค่ะ
อืม ถ้าผลเลือดเป็นบวกคุณจำลองรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ยังไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณจำลองอยากให้หมอบอกยังไงครับ
อืม ให้หมอบอกตรงๆเลยก็ได้ค่ะ
ให้หมอบอกตรงๆเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วคุณจำลองเคยรู้จักกับคนที่เคยเป็นโรคเอดส์บ้างไหมครับ
อืม ก็เคยรู้มาบ้างค่ะ
เคยรู้มาบ้างนะครับ
ค่ะ
ผลการตรวจเลือดเพิ่งออกนะครับ หมอมีข่าวไม่ค่อยดีจะบอก
ค่ะ
ผลเลือดออกมาบอกว่า คุณจำลองมีเชื้อบวกอยู่ในร่างกาย หมายความว่าคุณจำลอง ติดเชื้อเอดส์ครับ
อืมคุณหมอแน่ใจแล้วใช่ไหมคะ
ครับแน่ใจครับ
อืม อืมคุณหมอแน่ใจนะคะว่าไม่ไม่ ไม่เป็นอย่างอื่น ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผลการตรวจเลือดยืนยันว่าค่อนข้างแน่ใจว่าคุณติดเชื้อ นะครับ คุณจำลองเป็นยังไงบ้างครับ หมอเสียใจกับผลที่ออกมานะครับ
ค่ะ
หมอเข้าใจว่ามันเป็น ข่าวที่ออกมาไม่ดี นะครับ
อืมอืม
ทำให้ยัง ไม่สามารถรับกับมันได้
อืม อืม
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมก็สังหรณ์ใจตั้งแต่แรกแล้วค่ะตอนที่หมอมาขอเจาะเลือดค่ะ อืม ก็ รู้อยู่ว่าโรคนี้เป็นแล้ว รักษาไม่หายเป็นแล้วต้องตาย ค่ะ อืมก็ เป็นห่วงลูกๆค่ะ
อืม หมอเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ยังกังวลเรื่องลูกนะครับแต่แต่ต้องบอกตรงๆว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการรักษา มียาที่พัฒนาได้ดีขึ้น นะครับ
อืม
ทำให้คนที่อาศัยอยู่กับโรคนี้เนี่ยอยู่ร่วมกับมันเนี่ย ได้ทำให้ชีวิตเรายังอยู่ได้อีกนาน นะครับ นะใจเย็นๆนะ
ค่ะ
ยังกังวลเรื่องลูกอยู่ไหมครับ
อืมก็กังวลเรื่องลูก
กังวลว่า
อืม มันหลายเรื่องอะค่ะคุณหมอ
อืม
นะคะ
หมอคิดว่า
อืมถ้าเกิดว่า
เรื่อง
อืมมีคนรู้ว่าเราเป็นโรคนี้เนี่ย อืมเขาจะคิดยังไงกับเราเขาจะรู้สึกยังไงกับเรา
อืม
แล้วเขาจะคบเราอยู่อีกไหม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่า สามีรู้เรื่องนี้เขาจะคิดยังไงกับเราค่ะ
อืม ดีครับหมออยากให้ คุณจำลองเนี่ย ได้บอกนะครับว่าตอนนี้คุณจำลองกังวลเรื่องอะไร นะครับแล้วอยากให้หมอแก้ไขยังไงอย่างนี้เนี่ยหมอคิดว่าเราจะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างเรื่องลูกนะครับอย่างเรื่องสามี นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องหมอต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย โรคนี้มันไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับ สามารถ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวได้ นะครับอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ นะครับแล้วปัจจุบันเราก็ทราบว่าสื่อเนี่ย บอกกับเราออกมาว่ามันไม่ได้ติดง่ายๆทุกคนมีความรู้ดีขึ้นไม่ได้เป็นที่รังเกียจของใคร นะครับ
อืม แต่เราก็เป็นห่วง อืมกลัวว่าถ้าลูกรู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ย อืมเขาจะคิดยังไงกับเราอะค่ะ ตอนนี้ก็ ยังคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ มันมันมันตื้อไปหมดเลยค่ะคุณหมอ ค่ะ
หมอเข้าใจครับ แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆ คุยกันนะครับแล้วก็ค่อยมาหาทางแก้ปัญหากัน
ค่ะ
คุณจำลองคิดจะทำยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้ก็ต้องรักษาไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องที่บ้านก็จะเอาไงค่อยว่ากันทีหลังค่ะ
ตอนนี้หมออยากให้คุณจำลองใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคิดนะครับว่า ตอนนี้เรามีปัญหาอะไร นะครับ แล้วถ้าคิด ออกนะครับหมออยากให้คุณจำลองบอกหมอนะครับ เพื่อหมอจะค่อยหาทางช่วยคุณจำลองต่อ นะครับหลังจากที่คุณจำลอง คิดได้นะครับ บอกออกมาทีนี้เราจะช่วยหาทางแก้ไขร่วมกันนะครับตอนนี้อาจจะยังคิดไม่ออกนะครับแต่เดี๋ยว
อืม
ครั้งต่อไปที่หมอจะนัดหมออยากให้คุณจำลองบอกปัญหาที่เกิดกับ
อืม
คุณจำลองให้หมอ ได้รับทราบนะครับแล้วเราค่อยมาหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ